ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางสามฮานอย วันนี้วิ่งรูดสองกับแปด ฟันแปด เจาะสองสี่ สองเจ็ด สองเก้า แปดสอง แปดหก แปดเก้า ตัวเน้น แปดห้า ชุดสามตัวฮานอยมัดรวมวันนี้ หกสองสาม และ แปดแปดห้า
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ